สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะจะเป็นแมวคาปิบาราซานค่ะ เป็นแบบไส้ไหลนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแครอทค่ะ เป็นแครอทในแก๊งของผักยืดนะคะ แต่นี้จะไม่ยืดให้ดูนะคะ เพราะว่าถือกล้องเองนะ ถือมือเดียวมันยืดไม่ได้ สโลว์ด้วยนะ เห็นหรือเปล่า โอเค ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นปังปอนคุมะนะคะ นี่ ไม่สโลว์นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสกุชชี่ในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ก็ยังไม่จบค่ะ ขอท้าช่อง Pinky Double X ว่าให้หาสกุชชี่สีส้มล้วนๆมาหนึ่งชิ้น สกุชชี่ไส้ไหลหนึ่งชิ้น แล้วก็สกุชชี่จัมโบ้หนึ่งชิ้นนะคะ อย่าลืมรับคำท้าด้วยนะคะ